โอมชานติ วันนี้วันที่ 5 เดือนเมษายนปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อครูและก็ซัดกุรู ทั้งสามนั้นได้รับความรักสูงสุด ทั้งสามนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นควรจะง่ายดายที่จะจดจำท่าน คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ใครล่ะที่คงอยู่อย่างเยาว์วัยตลอดเวลาในยุคบรรจบพบกันนี้และก็เป็นอย่างไร คำตอบ ที่นี่กิเลสของลาวันนั้นจะคงอยู่อย่างเยาว์วัยตลอดเวลา แม้ว่าผู้คนนั้นจะแก่ กิเลสที่พวกเขามีอยู่ในตัวเขา เช่นความโกรธ ไม่เคยแก่ มันนั้นจะเยาว์วัยอยู่เสมอ ผู้คนมันปรารถนากิเลสจนกระทั่งชั่วขณะที่พวกเขาตาย พ่อพูดว่า ตัณหาราคะคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม มันคือเพื่อนสูงสุดของมนุษย์ ตัณหาราคะคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่างไรก็ตาม มันเป็นเพื่อนสูงสุดของมนุษย์ และนี่แหละทำไมพวกเขานั้น สร้างปัญหาให้กับกันและกัน ในสาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีค่า เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีค่าให้ทำตามสีบัตรของพ่อ จงเอานิสัยที่เลวร้ายทั้งหลายของลูกในการที่จะขอต่อสิ่งของขโมยและพูดโกหกออกไป เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีค่าให้ทำตามสีบัตรของพ่อ แล้วจงขจัดนิสัยที่เลวร้ายของการขอต่อสิ่งของขโมยและพูดโกหกของลูกออกไป จุดที่สองประกันทุกสิ่งที่ลูกมีอยู่กับพ่อ ใช้แม้แต่ร่างกายของลูกเพื่องานรับใช้ของพระเจ้า ให้คงอยู่อย่างระมัดระวังว่ามายาไม่ได้เข้ามาในตัวลูกด้วยเหตุผลใดๆ พรของบัดดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีโชคของความสุข แล้วก็มีประสบการณ์ของความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณตลอดเวลาแล้วให้ประสบการณ์อย่างเดียวกันนี้กับคนอื่นๆด้วยทุกการกระทำของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นมีโชคของความสุข และมีประสบการณ์ของความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณตลอดเวลา แล้วจงให้ประสบการณ์อย่างเดียวกันนี้กับคนอื่นๆ ด้วยทุกการกระทำของลูก ในยุคบรรจบพบกันลูกๆนั้นมีโชคของความสุขอันใหญ่ยิ่งที่สุด เพราะพระเจ้าเองนั้น ได้เลือกลูก ลูกนั้นได้มาเป็นนายของความไม่มีขีดจำกัด ชื่อของลูกแต่ละคนนั้นอยู่ในพจนานุกรมของพระเจ้าว่าใครเป็นใคร บาบานั้นพูดว่าชื่อของลูกแต่ละคนนั้นอยู่ในพจนานุกรมของพระเจ้าว่าใครคือใคร ลูกได้พบพ่ออันไม่มีจำกัดลูกนั้นจะได้รับมรดก โชคอาณาจักรอันไม่มีขีดจำกัดลูกได้รับสมบัติอันไม่มีขีดจำกัด ให้มีความซาบซึ้ง ของสิ่งนี้ตลอดเวลาแล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัสได้ตลอดเวลา นี่คือความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณอันไม่มีขีดจำกัด จงมีประสบการณ์เช่นนี้แล้วก็ให้ประสบการณ์อย่างเดียวกันนี้กับ คนอื่นๆแล้วลูกก็จะถูกกล่าวว่าเป็นผู้ที่มีโชคแห่งความสุข คติพจน์ในวันนี้จงใช้ความสะดวกสบายต่างๆเพื่อการทำงานรับใช้ไม่ใช่เพื่อความสะดวกสบายของตัวลูกเอง จงใช้ความสะดวกสบายต่างๆเพื่อทำงานรับใช้ไม่ใช่เพื่อความสบายของตัวลูกเองอัจฉะโอมชานติ